วุ่นไฮโซหญิง100 ล้าน แต่งนักธุรกิจพันล้านดัง เปิดภาพถูกพาขึ้นรถติดต่อไม่ได้ขอคุยในครอบครัว ช็อกยังไงกันรั่นไม่อยากแจ้งฟาร์ม คนดังในสังคม วุ่นไฮโซหญิงโชว์เช็ค100 ล้าน แต่งนักธุรกิจพันล้านตระกูลดังโชว์ทะเบียน เปิดภาพถูกพาขึ้นรถติดต่อไม่ได้ ญาติพาไปปัดฮุบสมบัติ จากกรณีนักธุรกิจด้านสังหาริมทรัพย์พร้อมครอบครัวเดินทางมาร้องทุกข์ต่อกองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับหญิงรายหนึ่งที่ใช้กลอุบายหลอกทรัพย์สินเงินสดหุ้นคอนโดที่ดินอาคารพาณิชย์ของบิดาอายุ 75 ปีมูลค่ารวมฝ่า 50 ล้านบาทนั้น เมื่อวันที่ 22 ตุลา 65 ทีมข่าวอรุณอมรินทร์เดินทางมาพบไฮโซหญิงผู้ถูกกล่าวหาเปิดใจว่า ตนรู้จักกับนายสุรชัยตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาเนื่องจากนายสุรชัยต้องการกู้เงินไปใช้หนี้ทางธุรกิจประมาณ 300 ล้านบาท ซึ่ง ถึงแม้ว่านายสุรชัยจะเป็นคนมีเงินมีทรัพย์สินมากกว่า 1,000 ล้าน แต่นายสุรชัยต้องการเงินกู้ กับตนเป็นเพราะนายสุรชัยได้แบ่งสมบัติมอบให้กับบุตรไปแล้ว จึงไม่อยากที่จะรบกวนบุตร แต่ตนไม่ทราบสาเหตุในการจำนองได้ เพราะทรัพย์สินดังกล่าวติดปัญหากับธนาคาร จากนั้นก็มีการแวะเวียนมาหาตนที่บ้านอยู่บ่อยๆฝ่ากว่าจะกลับมาก็มืดค่ำวันหนึ่งได้ลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านตน เห็นข้อความทางไลน์ครอบครัวของนายสุรชัยมีอคติกับตน คิดว่าตนหลอกให้ฝ่ายชายรัก ตนจึงพยายามตีตัวออกห่างจากนายสุรชัย สุดท้ายนายสุรชัยได้เก็บเสื้อผ้ามาค้างอยู่ที่บ้านของตน เดือนมิถุนายนได้มาขอมั่นในวันที่ 2 มิถุนายนตนกับนายสุรชัยจึงได้เดินทางไปทำพิธีมั่นที่วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร โดยเจ้าคุณธงชัยเป็นประธานในพิธีมีแขกเพียง 10 คนนายสุรชัยให้เหตุผลในการมั่นว่าตนเป็นคนดีตนรู้สึกว่าตนอายุมากแล้วอายุ 65 ปี ส่วนนายสุรชัยก็อายุ 75 ปี ต่างฝ่ายต่างเป็นม่ายจึงอยากใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ร่วมกันไม่อยากเสียเวลาที่เหลืออยู่ไปเปล่าๆ โดยในวันมั่น นายสุรชัยก็ได้มอบแหวนและเช็คเงินสด 100 ล้านบาทให้กับตนเป็นของมั่น โดยหญิงไฮโซยังอ้างด้วยว่า 26 กรกฎาคมนายสุรชัยได้ขายหุ้นให้กับลูกชายของตน เนื่องจากระหว่างที่อีกฝ่ายย้ายมาอยู่กับตนหุ้นละ 5 บาท อีกฝ่ายได้ยืมเงินของตนและลูกชายไปลงทุน นอกจากนี้ตนยังได้รับซื้อคอนโดมิเนียมไว้กับที่ดินขนาด 100 ตารางวาที่ดินหวังเอาไว้สร้างเรือนหอรวมมูลค่าแล้วไม่ถึง 5 ล้านบาท พร้อมทั้งอ้างด้วยว่าวันที่ 27 กรกฎาคมนายสุรชัยได้ขอตนแต่งงานตนได้ไปจดทะเบียนสมรส จดทะเบียนหย่ากับสามีซึ่งแยกกันอยู่มานานกว่า10 ปีที่จังหวัดกำแพงเพชรจากนั้นนายสุรชัยก็ได้ขอให้ตนจดทะเบียนสมรสโดยเมื่อวันที่ 21 ตุลาคมครอบครัวของนายสุรชัยได้เดินทางไปร้องและให้ข่าวที่กองบังคับการปราบปรามซึ่งถือเป็นครั้งที่ 2 เนื่องจากในวันที่ 8 กันยาที่ผ่านมาทางครอบครัวของนายสุรชัยได้เดินทางไปร้องกองบังคับการปราบปรามแล้วครั้งหนึ่งซึ่งในวันที่ 9 กันยานายสุรชัยก็เดินทางไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไฮโซหญิงยังอ้างด้วยว่าตนตกใจเนื่องจากครอบครัวของนายสุชัยรับรู้เรื่องมาโดยตลอดทรัพย์สินที่อ้างว่าตนรับมามีมูลค่า 50 ล้านบาทก็ไม่มีอยู่จริงขณะที่นายสุรชัยหายตัวไปตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาที่ผ่านมาขณะที่กำลังออกกำลังกายซึ่งนายสุรชัยได้เคยกำชับตนไว้ว่าหากหายตัวไปหมายถึงถูกอุ้มซึ่งตนมีหลักฐานคลิปวงจรปิด 2 ตุลา 65 เวลา 9:40 น.บริเวณหน้าบ้านย่านลาดพร้าวที่นางรินดาอาศัยอยู่กับนายสุรชัยหลังจากที่จดทะเบียนสมรสรถตู้สีขาวขับเข้ามาจอดภายในบ้านพักจากนั้นก็มีญาติพาตัวนายสุรชัยขึ้นรถตู้ แม่บ้านที่ดูแลบ้านได้เดินตามมาพร้อมกับถามว่าจะไปไหนโดยขณะนั้นนายสุรชัยกำลังยืนออกกำลังกายอยู่ตนไม่ทราบว่าทำไมครอบครัวของนายสุรชัยถึงทำแบบนี้เพราะทรัพย์สินต่างๆของนายสุรชัยก็ถูกโอนเป็นของบุตรเกือบทั้งหมดแล้วเหลือติดตัวไว้เพียงเล็กน้อย ขณะที่ตนในฐานะคู่สมรสได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไว้แล้วว่านายสุรชัยได้หายตัวไปโดยในส่วนนี้ โดยส่วนอื่นๆตนไม่อยากดำเนินการทางกฎหมายเพราะเกรงว่าจะเกิดความเสียหายกับครอบครัวของนายสุรชัยเองเพราะทุกท่านเป็นคนมีหน้ามีตาทางสังคมเรื่องของครอบครัวควรพูดคุยกันในครอบครัวหากไม่หยุดตนก็จะพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่ลึกลับซับซ้อนนะครับแล้วก็ซ่อนเงื่อนนะครับก็ต้องติดตามครับว่าสรุปแล้วคดีนี้จะจบยังไงมีอะไรคืบหน้ามีข่าวอะไรคืบหน้าจะอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ